ภูเก็ตพบ 5 รายติดเชื้อโอไมครอน ทุกรายเข้ารับการรักษาตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว วันที่ 19 ธันวาคม 2564 นายแพทย์กู้ศักดิ์ กู้เกียรติกูล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ได้เปิดเผยว่าขณะนี้มีการตรวจพบผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศผ่านทางสนามบินนานาชาติภูเก็ตติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอน เบื้องต้นจำนวน 5 ราย โดยคนแรกเป็นคนไทยชาวจังหวัดปัตตานีที่เดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย โดยเที่ยวบินดังกล่าวมีผู้เดินทางมารวมทั้งสิ้น 137 คนในจำนวนนี้มี 5 คนตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่วันแรกที่เดินทางมาถึงสนามบินภูเก็ตตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และจากการส่งตรวจหาสายพันธุ์และมีการแจ้งผลการตรวจเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพบว่าในจำนวนนี้มี 1 คนเป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนซึ่งปัจจุบันผู้ป่วยคนดังกล่าวได้ถูกส่งตัวไปรับการรักษาต่อยังโรงพยาบาลที่จังหวัดปัตตานีนอกจากนี้เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมายังมีรายงานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาในระหว่างวันที่ 13-14 ธันวาคมที่ผ่านมาจาก 4 สายการบินพบมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนสายการบินละ 1 คนรวมทั้งหมด 4 คนได้แก่ชายอายุ 31 ปีสัญชาติอเมริกันชายอายุ 36 ปีสัญชาติสวีเดนชายอายุ 32 ปีสัญชาติตูนิเซียหญิงอายุ 24 ปีสัญชาติเยอรมัน นายแพทย์กู้ศักดิ์กล่าวต่อไปว่าอย่างไรก็ตามการตรวจพบผู้ติดเชื้อดังกล่าวเป็นการตรวจพบตั้งแต่วันแรกที่เดินทางมาถึงสนามบินดังนั้นทั้งหมดจึงเข้าสู่กระบวนการรักษาตั้งแต่วันแรกที่มาถึงขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกส่วนมาตรการหลังจากนี้ทางจังหวัดภูเก็ตจะยังคงตรวจเข้มผู้ที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตผ่านทางสนามบินโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศรวมถึงการตรวจเข้มบุคคลที่ต้องสัมผัสกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศในช่วงวันแรกที่มาถึงอาทิคนขับรถพนักงานโรงแรมครอบครัวที่ใกล้ชิดเป็นต้น